ก่อนที่จะปลูกให้เป็นต้น จนมีลูกได้นะครับ ต้องทำวิธีนี้ก่อนนะไปไปดูกัน เขายังไม่เจอดิน เพราะฉะนั้นรากพวกนี้จะอ่อนแอมากนะครับ หรือใครมีสแลมมี อ่าที่บางแสนบางบางบางเสียนว่าซั่น บางเสียงบางเสียงบางเสียงไม่ใช่บางเสน สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องชาวเกษตรนะครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วเนาะ วันนี้จะมาเจอในเรื่องของการปลูกมะนาวนะครับ หลังจากที่เราทำการชำมะนาว จนมีการติดยอด เจริญเติบโตได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะปลูกอย่างมะนาวอย่างไรนะครับ จากยอด เล็กๆ เพียงยอดเดียวนะครับ จะปลูกยังไงให้มันมีลูกเต็มต้นอย่างนี้นะครับ มามาดูกันนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายแบบละเอียดเลยนะ หลังจากที่เราทำการชำมะนาวไว้ ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ก็ แตกยอดเต็มแล้วนะครับ น่าจะเต็มทุกทุกกิ่งทุกกระถางแล้วนะครับ เห็นรากไหมเนี่ยเนี่ยราก จุดนี้รากไม่ค่อยมี เนี่ย ราก โอ้นี่รากยาวเลย เอาอันนี้ไปขยายพันธุ์ครับพ่อ อันนี้ดีกว่า มานะครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการ ก่อนที่จะปลูกให้เป็นต้น จนมีลูกได้นะครับ ต้องทำวิธีนี้ก่อนนะไปไปดูกัน อันดับแรกนะครับ เราต้องทำการขยายพันธุ์ก่อนนะครับ หรือจะเรียกภาษาชาวบ้านว่าเป็นการอนุบาล เนาะ เดี๋ยวจะแกะให้ดู อนุบาลมะนาวนะครับ นี่เป็นการควบควบแน่น อยู่ในขวดดิในขวด ผมก็พูดผิดตลอดเลยนะ บอกว่าแก้วพลาสติก แก้วพลาสติก แก้วพลาสติก ผมก็บอกว่าแก้วขวด ขวดแก้วพลาสติก ตลอดเลยนะครับ ไม่เป็นไร เพื่อนๆคงจะเข้าใจหรอก ไงถ้า เอฟ ซี ตามผมมานานจะรู้เลยว่าผมพูดผิดบ่อยมาก อืมนะครับ ชำ เดือนกว่าๆสดชื่น มีการแตกยอดขึ้นมาแล้วนะครับ นี่แบบนี้นะ มา มาดูวิธีการอนุบาลกันนะครับ เราจะใช้ดินอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้ วัสดุภาชนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แกลบหรือเป็นขุยมะพร้าวนะครับ ใครมีขุยมะพร้าวใช้ขุยมะพร้าว ใครมีแกลบใช้แกลบนะครับ ได้เหมือนกัน นี่ประมาณนี้ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ช่วงขั้นตอนนี้จะไม่มีปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยคอกจะไม่มาเกี่ยวเลย แต่นี่มันมันปนของผมไม่เฉยหรอก ก็ง่ายๆก็คือการอนุบาลนั่นแหละนะครับ อนุบาลให้ราก เพราะเพราะว่าอะไร เพราะว่า ใครจะเอาให้ดู ทำไมต้องอนุบาล รากที่เขาเจริญเติบโตนะครับ เขาอยู่ใน ขุยมะพร้าวล้วนๆเลยนะครับ เขายังไม่เจอดิน เพราะฉะนั้นรากพวกนี้จะอ่อนแอมากนะครับ เนี่ย อ่ะ มานะครับ ใส่เข้าไป อย่างที่บอกนะครับ ดินอยู่ที่หนึ่งส่วนนะครับ ที่เหลือเป็นขุยมะพร้าวกับแกลบหมดเลย ระยะเวลานี้ขั้นตอนต่อไปก็คือการรดน้ำ ชุ่มๆ ก็คือการปรับสภาพ ให้น้องเขามีสภาพเหมือนกับว่าอยู่ในขวดแก้วเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ เพียงเท่านี้ ไม่ได้ยากเลยเนาะ วันอาทิตย์แรกนะครับนำไปวางไว้ในร่มนะครับ ร่มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ หรือใครมีสแลมมี ที่บางเสนบางบางบางเสียนว่าซั่น บางเสียงบางเสียงบางเสียงไม่ใช่บางเสน ก็สามารถนำสแลมนะครับ ขนาดสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบหรือสี่สิบห้าก็ได้นะ มากางไว้ให้น้องนะ นี่ ผมอ่ะผมจะชอบทำวิธีการนี้มากกว่าการตอนอีกนะ ไม่รู้ใครจะคิดยังไงก็ช่างนะ ผมว่าวิธีการเนี้ย ได้ผลดีแล้วก็เร็วกว่าการตอนเยอะเลยนะครับ ตอนอาจจะได้กิ่งพันธุ์ที่ใหญ่ แต่การชำยอด มัน มันจะได้กิ่งพันธุ์ที่ไม่ใหญ่ <laughs> แล้วก็เล็ก แล้วปลูกลงกระถางมันออกลูกเร็วเนาะ เนี่ยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้แหละนะครับ วิธีการนำไปวางก็ผมก็จะนำมาวางไว้ข้างๆต้นที่ขยายพันธุ์ไว้แบบนี้แหละนะครับ ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ จะมีการแตกใบแตกแขนง หนึ่งเดือนจะมีการแตกแขนงออกมานะครับ รอจนกว่าเขาจะแผ่ แผ่ก้านก้านสองก้านสามเราถึงค่อยนำมาลงกับกระถางใหญ่กระถางเข่งเบอร์สิบหกแบบนี้นะครับ อ่ะนะครับ วันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ น้องเกษตรเราไม่มากก็น้อยเนาะนะครับ ผมจะมีวิธีการทำเกษตรเยอะมากนะครับ รวมถึงวิธีการทำให้มะนาวติดลูกติดดอกนะครับ อ่ะแล้วมาเจอกันใหม่อู้น้ำล้นแล้วนะครับแล้วมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วน้ำล้นแล้วเดี๋ยวไปปิดน้ำก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ